สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับผมอาจารย์โตสโตโยต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้นะครับเรามาร่วม enjoy การใช้รถไปด้วยกันครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ ท่องย้อนอดีตนะครับ ไปหารถโตโยต้ารุ่นหนึ่งที่มีความนิยมนะครับ หรือเป็นรถสามัญประจำบ้านของเศรษฐีคนมีเงินนะครับ นั่นจะเป็นรถอะไรไม่ได้นอกจาก Toyota Alphard ครับ ไม่ผิดครับเขาชื่อ Alphard ครับ เขาไม่ได้ชื่อ Alphard เพราะว่าสัญลักษณ์ของเขาที่โลโก้ด้านหน้าเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์อัลฟานี่เป็นอย่างนี้เคยเห็นไหมอัลฟานะครับ รถ Toyota Alphard เนี่ย ถือกำเนิดมาจากที่ประเทศญี่ปุ่น นะครับ ในยุคแรกๆของการที่เราต้องการหารถ ซึ่งนั่งได้ หกเจ็ด คนไปพร้อมๆกันแทนการใช้รถเก๋งนะครับ สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นรถนำเข้าอย่างเดียวนะครับ ซึ่งต้นกำเนิดของเขาเนี่ยมาจาก Toyota Granvia อ่าหลายๆคนถ้าเป็นคนยุคเก่าๆรุ่นผมเนี่ยก็จะเคยเห็นแล้วประมาณช่วงสักปลายปลายปียุค เก้าสิบ ต้นต้นปี สองพัน นะครับ ก็จะมี Toyota Granvia เนี่ยโดยทาง Grey Market หรือรถนำเข้าเนี่ยเป็นผู้นำเข้ามาจำหน่าย นะครับ โดยช่วงก่อนเนี่ยก็จะมีทั้งเครื่องเบนซินดีเซลขับสองขับสี่นะครับ ก็คือเป็นที่นิยมนะครับในสมัยนั้นมากๆ ประตูสไลด์ซ้ายขวาไฟฟ้านะครับ ประตูด้านหลังเนี่ยรุ่นท็อปท็อปหน่อยก็เปิดไฟฟ้านะครับ ทีนี้ หลังจากนั้นมาเนี่ยก็กระเถิบมาประมาณสักปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง Toyota ก็เข็นรถรุ่นใหม่ออกมาโดยใช้ชื่อ Alphard มาแทนในรุ่น Granvia นะครับ ซึ่งเป็นรถเจนใหม่มากขึ้น นั่งสบายมากขึ้น กว้างมากขึ้นนะครับ ทางรถนำเข้าเนี่ยก็ทำตลาดกันมานะครับ ขายนะครับ โดยกอบโกยกำไรเนี่ย โอ้โห ตั้งแต่ยุคนั้นนะครับ มาจนถึงปี สองพันแปด ทาง ที เอ็ม ที เนี่ย Toyota Motor Thailand ก็เลยเล็งเห็นว่า เอ๊ะ กลุ่มลูกค้าพวกนี้เนี่ย ตลาดใหญ่นะ รถหรูนะครับ ราคาแพง คนมีเงินเนี่ยชอบนะครับ เราก็เลยถือโอกาสนะครับ จังหวะเหมาะปี สองพันแปด เราก็ได้มีโอกาสนำเข้านะครับ Toyota Alphard มาขายในประเทศไทย โดยที่ทางบริษัทแม่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นผู้ออกแบบดีไซน์ในเรื่องของเครื่องยนต์และออปชันให้ ในเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยตอนนั้นที่เราเข้ามาจำหน่ายเนี่ยก็จะมีเครื่อง สี่ สูบ สองพันสี่ นะครับ จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะครับ ในรุ่นรุ่นนั้นเนี่ยถ้าเป็นอันนี้เป็นรุ่นถูก ส่วนรุ่นแพงเนี่ยจะเป็นเครื่อง วี หก สามจุดห้า ผมจำได้เลยตอนนั้น Alphard มาขายเนี่ยปี ศูนย์แปด เนี่ยราคา สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าเป็นเครื่อง สามจุดห้า ราคาจะแพงกว่าอีก แปดแสน ราคาจะเป็น สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมได้มีโอกาสขายทั้งสองตัวนะครับ ตัว สามพันห้าร้อย นี่เป็นเกียร์ออโต้แบบ หก สปีด จำได้เลยว่าความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยแรงมาก แรงมากนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสขายให้กับบ้านเศรษฐีผู้ใหญ่หลายๆบ้านนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสไปส่งมอบรถด้วยตัวเอง ส่วนตัว สองพันสี่ เนี่ย ซึ่งเป็นตัวขายของตลาดเนี่ยนะครับ ก็คือไม่แพ้กันนะครับ ไม่แพ้กัน ขายดีเหมือนกัน ตอนสมัยนั้น สองพันห้า กับ สามพันสี่ เนี่ย นอกจากกำลังพละกำลังเครื่องยนต์เนี่ย สิ่งที่แตกต่างก็เป็นในชุดของเครื่องเสียง ถ้าเกิดเป็นตัว สองพันสี่ เนี่ย ชุดเครื่องเสียงก็จะเป็นของ Panasonic แต่ถ้าเกิดเป็นตัว สามจุดห้า เนี่ย เครื่องเสียงจะเป็นของ Alpine เสียงซุ้มเสียงเนี่ยมันก็จะฟรุ้งฟริ้งกว่านะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมเลย ขายดีมากนะครับ พอข้ามยุคนั้นมาเนี่ย Toyota ก็เริ่มทำรถไฮบริดมาขายในประเทศไทยนะครับ รุ่นแรกๆก็จะเป็นในส่วนของตัว Camry ปี สองพันเก้า คือเป็นปีถัดมาเลยหลังจากที่เราเปิดตัว Alphard นะครับ รุ่นนั้นเนี่ยไฟท้ายจะเป็นเลนส์ใส เป็นยุคแรกที่มีเครื่องยนต์ไฮบริดออกมานะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย Toyota ก็เข็นรุ่นสุดท้ายของ generation นี้นะครับ ซึ่ง generation นี้เรียกว่ารุ่น สองสิบ เพราะรหัสตัวถังมันจะเป็น เอ เอ็น เอช สองสิบ นะครับ เขาก็เข็นออกมาเป็น Alphard Hybrid โอ้โห ก็ฮือฮากันใหญ่เลย เครื่องเสียง เจ บี แอล สิบเอ็ด ลำโพงนะครับ แล้วก็ body เนี่ยยังเป็น body เดิม ก็มีการปรับปรุง minor change เปลี่ยนกันชนหน้า เปลี่ยนไฟหน้า ไฟท้ายใหม่ เพิ่ม option ขึ้นมา ต้องบอกก่อนว่าเสน่ห์ของรถศูนย์เนี่ยคือ option เนี่ยนะครับ ทุกคัน pattern จะเหมือนกันหมดนะครับ pattern จะเหมือนกันหมดนะครับ ประตูไฟฟ้า สาม บาน หลังคา moonroof สอง ตอน พวงมาลัย multifunction กระจกมองข้าง พับเก็บได้เวลาที่เราสัมพันธ์กับรีโมทเวลาที่เราล็อกรถ หรือว่าจะเป็นแอร์เป่าร้อนเป่าเย็นได้ สาม โซน พวกนี้ pattern มันจะเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยก็จะรับประกัน สาม ปี หนึ่งแสน กิโลเมตร แล้วแต่อะไรมาถึงก่อนฟรีค่าแรงเช็คระยะจนถึง ห้าหมื่น โลนะครับ เข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศสมัยนั้นนะครับ ก็เป็นที่ฮือฮานะครับ แล้วพอมีไฮบริดออกมาก็ยิ่งฮือฮาเข้าไปอีก ทีนี้พอมีไฮบริดออกมาเนี่ยในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ เรากล้ารับประกันให้ถึง สิบ ปี ไม่จำกัดระยะทาง โอ้โห พอลูกค้าเห็น สิบ ปีปุ๊บ ลูกค้าเทนะครับ เทมาซื้อรถศูนย์กันหมดเลย เพราะว่ามีความรู้สึกว่าซื้อรถผ่านศูนย์ผ่าน dealer เนี่ยอุ่นใจกว่าเยอะนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ลูกเล็กก็รับประกัน สาม ปี หนึ่งแสน กิโลเมตร ตอนนั้น Alphard Alphard รุ่นนี้เนี่ยที่เป็นไฮบริดเนี่ยขายดีมาก พละกำลังดี แล้วก็คนชอบใช้เพราะว่าคือคุณซื้อรถใหญ่เครื่อง สองพันสี่ แต่กินน้ำมันเท่ากับรถเล็กๆ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย เอง อย่างเนี้ยใครก็ชอบนะครับ ต่อให้คุณนั่งกัน หกเจ็ด คนไปต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ ยังไงเนี่ยมันก็วิ่งได้อยู่แล้ว สิบ โลลิตร สิบ ต้นๆ สบายๆ นะครับ บางทีถ้านั่งคน สอง คนอาจจะไปกระโดดไปถึง สิบห้าสิบหก โลลิตรด้วยซ้ำนะครับ ก็ถือว่าขายดีมากนะครับ ทีนี้พอข้ามมาสู่ยุคยุคใหม่ ยุคใหม่ขึ้นนะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ เราก็เข็นตัว New Alphard มาใหม่เลย ใหม่หมด ไม่เหลือเค้าโครงเดิมสักสักนิดเดียวเลยนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเป็น engine ใหม่ เป็นเครื่องยนต์ใหม่ แล้วก็เป็นตัว body ใหม่หมด เราจะเรียกว่ารุ่น สามสิบ นะครับ ซึ่งรุ่น สามสิบ ตอนนั้นที่เราเข็นมาขายเนี่ย ก็จะมีทั้งหมด สอง option เหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของตัว สองพันห้าร้อย นะครับ ที่เป็นไฮบริด แล้วก็เป็นตัว วี หก สามจุดห้า สามจุดห้า ก็ยังมีขายอยู่ สำหรับ คนที่ชอบรถเครื่องแรงๆนะครับ ทีนี้ สอง ตัวนี้เนี่ยอาทีนี้เครื่องเสียงเนี่ย option เหมือนกันหมดละ จะต่างกันที่เบาะ เบาะแถวที่สองเนี่ย ถ้าเป็นตัว สามจุดห้า จะเป็นเขาเรียกว่า Executive Lounge ก็คือเบาะจะตัวใหญ่กว่า มีเป่าอุ่นเป่าเย็นได้ มี Memory Seat นะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยจะตัวใหญ่กว่านั่งสบาย สองพันสี่ เอ่อ สองพันห้าร้อย Hybrid เนี่ยเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับ แต่พอกระโดดเป็น สามจุดห้า ปุ๊บเนี่ย จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเครื่องแรง วิ่งต่างจังหวัด เป็นรถบริษัท รถผู้บริหารระดับสูงนะครับ ซึ่งน้ำมันไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับ พอมายุคนี้ที่ขายเนี่ยราคาก็ยังต่างกันอยู่มากนะ ราคาก็ยังต่างกันอยู่มากนะครับ พอมายุค ประมาณปี สองพันสิบแปด เราก็มีการ minor change นะครับ minor change นะครับ ทีนี้พอ minor change มาเนี่ย เราก็จะเพิ่มในเรื่องของตัว option ในเรื่องของตัว package safety ต่างๆนะครับ เราเพิ่มในเรื่องของตัวเครื่องเสียงก่อน เครื่องเสียงเนี่ยยุคสามรุ่นรุ่น สามสิบ ยุคแรกๆเนี่ยก็ยังเป็นเครื่องเสียงโรงงานทั่วๆไปธรรมดา ไม่ Panasonic ก็ Pioneer นะครับ พอมาปี สองพันสิบแปด ปุ๊บ เราอัปเกรดเครื่องเสียงให้เป็น เจ บี แอล แล้ว เป็น เจ บี แอล Set แล้วนะครับ มีเปลี่ยนในส่วนของตัวกระจกมองหลังใหม่ให้มันเป็นดิจิตอลนะครับ มีเพิ่มกล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลังใหม่นะครับ มีแพ็กเกจ Toyota Safety Sense ที่ช่วยในเรื่องของการขับขี่ เพิ่มเข้ามานะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ทำให้ขายดีมากขึ้นนะครับ ทีนี้ลูกค้าบางท่านเนี่ยก็ยังมองว่า เฮ้ย รถศูนย์รถ dealer เนี่ยหน้าตามันไม่เหมือนรถ grey นะ รถ grey บางตัวเนี่ย มันเอาหน้าของตัวรุ่นเขาเรียกว่า เอส ซี ของเมืองนอกเนี่ยมาขายซึ่งมันเป็นหน้าตารุ่นท็อป มันดูหน้าตามันหล่อกันเยอะนะครับ หน้าตาหล่อกว่ากันเยอะ เราก็เลยทำให้ในส่วนของตัวรถศูนย์เนี่ยนะครับ เราก็มีเพิ่มชุดสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังเข้ามา คือทำให้มันดูแตกต่างมากขึ้นนะครับ แต่ข้อข้อดีของรถศูนย์ก็ยังมีอีกก็คือ รถทุกคันออปชั่นท็อปเหมือนกันหมด นะครับ อันนี้คือเป็นสาเหตุว่าทำไมลูกค้าถึงตัดสินใจซื้อรถ Alphard เนี่ยถ้าเป็นรถศูนย์ นะครับ และในขณะเดียวกันเราก็มีรถ Vellfire นะครับเข้ามาทำตลาดเพิ่มนะครับในใน gen ของรถ สามสิบเนี่ยนะครับ ก็คือมาพร้อมๆกันนะตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ มีทั้งหมด สาม ตัว Vellfire เนี่ยมันจะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินที่ไม่ใช่ไฮบริดนะครับ เพราะฉะนั้นรถที่มาขายโฉม สามสิบ จะมี สาม ตัวคือมี Vellfire สองจุดห้า เบนซิน Alphard สองจุดห้า ไฮบริด และ Alphard สามจุดห้า เบนซิน วี หก หก สูบนะครับ มี สาม ตัว พอมายุคสุดท้ายของรุ่น สามสิบ นะครับ ลากยาวมาถึงประมาณปี สองพันยี่สิบ ก็มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มออปชันขึ้นมาอีกนะครับ มีอัปเกรดในส่วนของตัวแพ็กเกจ Toyota Safety Sense เข้ามา เครื่องเสียงหน้าจอใหญ่ขึ้น ทั้งจอหน้าแล้วก็จอเพดาน จอเพดานก็มีปรับเป็นใช้ไฟฟ้าได้นะครับ มีเพิ่มกล่อง Wi-Fi Box เป็น T-Connect เอาไว้สำหรับติดตามรถได้นะครับ มี Tuner ที วี Digital นะครับ ใส่เพิ่มเข้ามา ก็ทำให้ดูรถ รถศูนย์หรือรถดีลเลอร์เนี่ยมีเสน่ห์มากขึ้น นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ ล่าสุดเลยเนี่ยก็คือปีนี้ที่ผ่านมาเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมาต้นต้นเดือนเนี่ยเราก็มีการเปิดตัวทั้งรถ Alphard แล้วก็ Vellfire โฉมใหม่ ทีนี้จำง่ายกว่าเดิมละนะครับ เพราะว่า รถทุกคันเนี่ยทุกรุ่นน่ะ เครื่องยนต์กับสมรรถนะเหมือนกันหมด ก็คือเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด gen ใหม่ สองจุดห้า รหัสเปลี่ยนเครื่องจากเดิมเนี่ยเป็น สอง เอ แซด มาเป็น เอ ยี่สิบห้า เอ นะครับ เป็นเครื่อง Dynamic Force รุ่นใหม่ พละกำลังดีกว่าเดิม ขับสนุกกว่าเดิมนะครับ ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของเสน่ห์ของพละกำลังเนี่ยของเดิมนะ รุ่น สามสิบ มันแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้า รุ่นใหม่เนี่ยกระโดดขึ้นมาเป็น สองร้อยห้าสิบ ม้าเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องสมรรถนะจูจ้าทันใจแน่นอนนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ที่เราไม่ได้เอาเข้ามาทำตลาดคือ สองจุดห้า ที่เป็นเบนซินยกเลิกไป เพราะว่า ช่วงหลังๆขายไม่ค่อยดี คนนิยมไฮบริดมากกว่า แล้วก็เครื่อง สองพันสี่ เทอร์โบไฮบริดเนี่ยเราไม่ได้เอาเข้ามาขาย นะครับ เพราะว่าพวกนั้นน่ะมันเรามองว่ามันกินน้ำมัน เราก็เลยไม่ได้เอาเข้ามาทำตลาดนะครับ ทีนี้รถตัวใหม่ สาม ตัวที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มี Alphard Hybrid นะครับ ราคา สี่ล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มี สาม สี ก็คือมี Platinum White Pearl นะครับ จับคู่ภายในเป็นสี Neutral Beige นะครับ แล้วก็มีสี Black เบอร์ สองศูนย์สอง นะครับ จับคู่ภายใน Neutral Beige เหมือนกัน แล้วก็มีสีใหม่เป็น Precious Metal นะครับ Precious Metal เนี่ยจับคู่ภายในสีดำ เพราะฉะนั้น Alphard ถ้าคุณจะซื้อภายในสีดำ คุณต้องเลือกสีภายนอกเป็น Precious Metal เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวที่สองกระเถิบขึ้นมาแพงขึ้นมาอีก ก็จะเป็น Vellfire หน้าตาจะแตกต่างกัน จะดูสปอร์ตมากกว่า มีชุดแพ็กเกจโครเมียมเยอะกว่าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ในส่วนนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ก็คือแพงขึ้นไปอีก แสนห้า นะครับ ได้ความเป็นสปอร์ตมากขึ้น หน้าตาดูหล่อมากขึ้น สุดท้ายท็อปของรุ่นครับ เป็นเรือธงของรุ่นก็คือจะเป็น Alphard Hybrid Luxury หรือว่าที่เราเรียกว่า Executive Lounge ตัวนี้ราคา สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ต่างจากตัวเริ่มต้นยังไง ตัวนี้สีภายในนะครับ ถ้าคุณเลือกสีภายภายนอกสีขาวมุกกับสีดำ คุณจะได้ภายในสี Sunset Brown หรือว่าสีน้ำตาล ซึ่งดูหรูหราสวยกว่านะครับ สี Neutral Beige นะครับ อันนี้คือบางคนเขากล่าวมานะ แล้วก็ภายนอกเนี่ยล้อจะเป็นล้อขอบ สิบเก้า ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นล้อ สิบเจ็ด ตัวนี้ล้อ สิบเก้า แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะแถวสอง เบาะแถวสองเนี่ยมันจะมีโต๊ะส่วนตัว ข้างตรงแขนเนี่ยตรง armrest ตัวเนี้ยเปิดมาได้แล้วก็มีโต๊ะพับมาวางมีกระจกสองหน้าได้ อันนี้คือเป็นตัว Executive Lounge นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเก้าอี้จะตัวใหญ่กว่า นั่งสบายกว่า แล้วก็เบาะหนังเนี่ย นั่งเป็นเบาะหนังที่เกรดพรีเมียมมากกว่า เป็น Nappa แบบพรีเมียมนะครับ ก็คือหรูหรา คือทุกรุ่นเป็น Nappa อยู่แล้ว นุ่มอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นตัว Luxury เนี่ยจะเป็น Nappa แบบพรีเมียมเลยนะครับ ก็คือนุ่มกว่าเดิมนะครับ และสุดท้ายก็คือในส่วนของตัว Nano อี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นตัวช่วย ลดความชื้นสัมผัสในอากาศ แล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรค รุ่นทั่วๆไปจะมีแค่ด้านหน้า แต่ว่าถ้ารุ่น Luxury เนี่ยจะมีด้านหลังด้วย ก็ทำให้อากาศในห้องโดยสารเนี่ยสะอาดกว่าเดิม ดีกว่าเดิมนะครับ ทีนี้เราจะดูรถได้ที่ไหนนะครับ ณ ปัจจุบันนี้เรามีรถมาจอดโชว์ที่นี่ Toyota Alive Driving Park นะครับ ที่บางนากิโลสามอยู่ระหว่างลง เซ็นทรัลบางนากับโรงพยาบาลไทยนครินทร์ท่านลงทางด่วนตรงไบเทคบางนาก็ได้ ทางด่วนเฉลิมมหานคร หรือจะวิ่งมาจากทางชลบุรีก็ผ่านเมกะบางนามา แล้วก็มายูเทิร์นกลับตรงสะพานสะพานเซ็นทรัล นะครับที่มีเราที่นี่เราจะมีรถ จอดโชว์อยู่นะครับ ต้องเช็คเป็นวันๆว่ารถอยู่ไหม เพราะบางทีบางครั้งรถจะไปออกอีเวนท์ที่อื่น เป็นต้นนะครับ ไปออกไปออกรถโชว์ที่อื่นก็ต้องเช็คเป็นวันๆนะครับ ทีนี้สุดท้าย เสน่ห์ของรถศูนย์ ทำไมคนถึงเลือกซื้อรถศูนย์โตโยต้าเพราะว่าหนึ่งครับ บริษัทแม่เรานำเข้ามาจำหน่ายเอง Toyota Motor Thailand นำเข้ามาจำหน่ายเองนะครับ เป็นรถที่ประกอบมาจากประเทศญี่ปุ่น อุปกรณ์ที่ติดตั้งในเมืองไทยก็จะมีแค่กล่อง Wi-Fi Box ที่ไว้ติดตามรถ แล้วก็ตัวกล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลังที่เป็น Wi-Fi ดาวน์โหลดภาพมาเก็บไว้ในมือถือได้ แล้วก็พรมปูพื้นนะครับที่มาติดตั้งในเมืองไทย นอกนั้นมาจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงอะไรต่างๆ วิทยุเนี่ยก็เป็นคลื่นสัญญาณที่เข้ากับประเทศไทยได้นะครับ เมนูฟังก์ชันต่างๆ ก็มีให้มีภาษาอังกฤษและภาษาไทย รวมไปถึงแผนที่นำทางของเครื่องเสียงรถเนี่ยก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น มันเป็นการตอบโจทย์การใช้งานที่ดีมากๆนะครับ รวมไปถึง ลดปัญหาช่องว่างของลูกค้าที่มีความรู้สึกว่า ซื้อรถเกรสวยกว่า หน้าตาดีกว่านะครับ เพราะตอนนี้รุ่นใหม่หน้าตาออกมาเหมือนกันหมด นะครับ เหมือนกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราลดช่องว่างตรงนี้ไปได้ทำให้เราได้กลุ่มลูกค้านะครับ กลับมาซื้อรถศูนย์เนี่ยมากขึ้น ตัวรถยังมีการรับประกัน ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่อะไรมาถึงก่อนนะครับ ฟรีค่าแรงเช็คระยะถึง หนึ่งแสน โลนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบไฮบริดเนี่ยรับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง แบตเตอรี่ไฮบริดรับประกัน สิบ ปีไม่จำกัดระยะทาง แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์รับประกัน สาม ปี หนึ่งแสน กิโลเมตร ยางรับประกัน สอง ปี ห้าหมื่น กิโลเมตร และเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ฟรี เมื่อท่านดาวน์โหลด T-Connect และ sync กันเข้ากับรถกับมือถือนะครับ มันก็จะมี benefit ต่างๆให้ท่าน เช่นสะสมแต้ม The One Card ได้ มาแลกเป็นอของรางวัลเป็นส่วนลดที่เซ็นทรัลได้ที่โชว์รูมโตโยต้าได้ หรือเป็นในในเครือของทางเซ็นทรัลก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะตอบโจทย์การใช้งาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าท่านซื้อไม่ได้ขับหรือท่านขับแต่ไม่ได้ซื้อ เรามีกล่อง Wi-Fi Box เนี่ยที่เอาไว้ติดตามรถได้ ท่านสามารถที่จะ track ดูจากมือถือได้เลยว่าตอนนี้รถวิ่งอยู่ที่ไหนในเมืองไทย เพราะนั้นอุ่นใจได้กับการใช้รถศูนย์โตโยต้านะครับ เอาละครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากโตโยต้าธนบุรีไว้กับทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่องอาจารย์โตสโตโยต้านะครับ ทั้ง YouTube TikTok แล้วก็ Facebook Reels นะครับ รวมไปถึง Instagram นะครับ สะกดเหมือนกันหมดเลยนะครับ T O S E เว้นวรรค T O Y O T A นะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า Enjoy การใช้รถ สวัสดีครับ